เริ่มเข้าสู่หลักการที่อาจารย์บอกสามไร่ร้อยตัน นี่แหละวิธีการที่จะทำให้ได้สามไร่ร้อยตัน นะครับเราทำเพื่ออ้อยทั้งนั้นเห็นไหม ทำโครงการทุกอย่างรองรับให้อ้อยทั้งหมดนะครับทำให้เรามาคุยสิ่งที่อนาคตของเรา อนาคตของเรา จะอยู่ได้ยังไง ถ้า ทุกอย่างมันขึ้นทุกวัน มันแพงขึ้นทุกวัน ทำไมเราถึงได้ราคาอ้อยแค่นี้ เพราะต่างประเทศ เขาควบคุมราคาเราอยู่ อันนี้เป็นเรื่องจริง ใช่ไหมน้ำตาลเมื่อเช้าท่านนายกบอกเราขายออกไปโอ้ยตอนนี้ค่าเงินบาทลอยตัวกำลังค่าเงินกำลังดีเลยได้กำไรเยอะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะราคาต่างประเทศเขาไม่มีน้ำตาลขายออกไป ราคาน้ำตาลมันเลยเพิ่มขึ้น เราเลยได้กำไร เมื่อสองปีที่แล้วราคาเป็นไงต่ำใช่ไหม เพราะอะไรครับเพราะเขาเอาน้ำตาลมาขายกันเยอะ เขาทำโดยที่ต้นทุนเขาถูกกว่าเราครับเขาอยู่ได้แต่เราอยู่ได้ไหม ตันละเจ็ดร้อยเราอยู่ได้ไหม เราอยู่ไม่ได้ แล้วทำไมเขาอยู่ได้ ตันละเจ็ดร้อยทำไมเขาอยู่ได้ เพราะเขาไม่ได้ปลูกอ้อยแบบวิธีของเราแล้วเขาไปถึงไหนกันแล้ว เขาเปลี่ยนวิธีปลูกอ้อยกันไปใหม่กันหมดแล้ว ต้นทุนเขาเหลือนิดเดียว ดังนั้นเขาเจ็ดร้อยเขายังอยู่ได้แต่เราอยู่ไม่ได้ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆอย่างที่ผมบอกว่าในอนาคต เราจะทำอ้อยอยู่ได้ยังไง ผมเชื่อมากครับว่าโรงงานน้ำตาลห่วงเรื่องนี้ทุกโรง เพราะถ้าไม่มีอ้อย โรงงานจะอยู่ได้ไหม โรงงานก็ไม่มีอ้อยหีบเหมือนกัน โรงงานก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นการที่เขาเอาพวกเรามาวันนี้ เขาต้องการให้เรามาเรียนรู้ของใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆที่ต่างประเทศเขาใช้กันทำไมเขาใช้กันแล้ว เจ็ดร้อยเขาอยู่ได้ นี่แหละสำคัญ ผมจะได้เข้าหัวข้อเรื่องว่าตอนนี้ต่างประเทศเขาทำอ้อย เขาไม่ได้ใช้ผานสามผานเจ็ดเลิกไปตั้งสามสิบปีแล้ว เรายังใช้อยู่ไหม ยังใช้อยู่เลย เห็นไหมครับนี่แหละสิ่งที่อยากจะต้องการให้เปลี่ยนวิธีความคิดของเราก่อน ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดในอนาคตเราเดือดร้อนแน่ๆเพราะทุกอย่างมันแพงขึ้นไปหมดแล้วเรายังปลูกอ้อยได้ไร่ละสิบตันอยู่เลย เราเคยได้อ้อยสามสิบตันไหม ใครอยากใครอยากใครใครเคยทำอ้อยได้สามสิบตันบ้างยกมือ มีไหมครับคนไหนทำอ้อยได้สามสิบตันครับยกมือครับมีไหม ไม่มี เห็นไหมมีแต่คนเกาหัว พี่ก็บอกมีแต่คนเกาหัวทำไมถึงไม่ได้สามสิบตัน ก็เครื่องมือมันเป็นเครื่องมือโบราณไปแล้ว เดี๋ยวนี้เขาเทคโนโลยีกันไปถึงได้อ้อยสามสิบตันสี่สิบตันกันแล้วต่อไร่ เพราะเขาเปลี่ยนวิธีการทำอ้อยสมัยใหม่กันแล้ว ต้นทุนก็ถูกผลผลิตก็เยอะกำไรเขาก็เยอะถ้าเวลาราคามันตกต่ำเขาก็ไม่เดือดร้อนเพราะเขาทำต้นทุนเขาทำได้ถูกกว่าเรา วิธีการมีอะไรบ้างอ่ะนำเสนอ ใครเคยใช้ ripper หรือยัง อ่ะยกมือใครใช้ ripper ครับ โอ้ขอบคุณมากครับดูแล้วก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ เปลี่ยนหรือยัง ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ยกมือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนหรือยัง นะครับ ripper ช่วยอะไร นะครับ ripper ช่วยในเรื่องของการระเบิดดินดาน ทำไมถึงไม่ได้สามสิบตัน เพราะเรามีดานในดินเยอะเราไถไถผานสามมานาน ผานสามเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดดินดานเรารู้ไหม ทำไมมันถึงได้ทำให้เกิดดินดานดินดานมาจากผานสามเชื่อไหมว่าดินดานมันเกิดจากผานสาม บางคนบอกไม่เชื่อเพราะผานสามมันไถพริกต้องเป็นเมตรมันจะเกิดดินดานได้ยังไง เคยสังเกตไหมเวลาเราไถผานสามล้อขวาเหยียบตรงไหน ล้อขวาเหยียบตรงไหน เหยียบตรงไหนครับเซียนผันสาม เหยียบตรงรอยล้อที่เราไถไปแล้วใช่ไหม ตรงนั้นมีความชื้นไหม มีความชื้นเยอะไหม เยอะ เวลาเราไถไปแล้วผานลูกแรกมันพลิกดินไปแล้วรอยล้อรถไถมาย่ำต่อ ดินมีความชื้นเกิดดานไหม มันก็แน่นแหละครับ พอมันแน่นปุ๊บ มันเกิดดานปุ๊บ อ้อยมันจะไปได้ไหม มันก็เหมือนปลูกต้นไม้ในกระถาง ปีแรกอาจจะรู้สึกไปได้แต่ปีที่สองอ้อยตอ อ้อยก็ตกผลผลิตก็ตกเพราะผานสามนั่นแหละมันทำให้เกิดดินดานครับ แต่ริปเปอร์ มันไม่ได้ทำให้เกิดดินดานครับเพราะ ล้อมันยืนอยู่บนดินแน่นๆแล้วก็เอาขาริปเปอร์ไประเบิดดาน ดานที่เราสร้างเอาไว้ตั้งหลายสิบปีแล้วแหละคนไหนทำยี่สิบปีนั่นแหละพันสาม ดานมันก็ลึกลงไปเรื่อยลึกลงไปเรื่อยครับ ดังนั้นผลผลิตเราก็ตกลงตกลงตกลง สมัยก่อนบอกปลูกอ้อยดินดีใส่ปุ๋ยหน่อยเดียวก็งามแล้วจริงๆไม่ใช่หรอกครับ มันเกิดสมัยก่อนคือดานมันไม่เยอะ พอเราปลูกปุ๊บเราใส่ปุ๋ยหน่อยเดียวรากมันลงไปไกลๆมันไปหาปุ๋ยได้เราก็เลยคิดว่าดินมันเป็นดินใหม่ ใส่ปุ๋ยหน่อยเดียวอ้อยมันก็งามแต่ทำไมปลูกอ้อยไปเรื่อยๆดินมันเสีย มันมันไม่ได้เสียหรอกครับผานสามหรือรอยล้อรถไถนั่นแหละมันไปทำให้เกิดดินดาน เราก็เลยคิดว่าดินมันเสียแต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับดินเลย นะครับดังนั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดก่อนริปเปอร์ครับเป็นตัวทำให้ผลผลิตเรากลับมาดีเหมือนเดิม นะครับหลักการใช้ริปเปอร์ก็ต้องไถสองรอยเห็นไหมครับดูน้องเขาแทง นะไม่มีดินดานเลยเอาเหล็กแหลมแทงพลั่วลงไปรากมันถึงจะไปกินน้ำที่อยู่ลึกๆได้อันนี้คือริปเปอร์ นะครับเมื่อรากมันไปกินน้ำลึกๆได้ถึงฝนมันจะแล้ง อ้อยเราก็ไม่เหี่ยวอ้อยเราก็ไม่โทรมอ้อยเราก็โตได้ตลอดต่อเนื่องเราก็ได้ไม่ยากที่จะได้สามสิบตัน ดินเราก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับนี่คือริปเปอร์นะครับพูดแบบง่ายๆเร็วๆต่อไปก็เป็นยี่สิบสองจานทำไมต้องใช้ยี่สิบสองจาน เหตุผลเอ้าผมมีผานเจ็ดได้ไหมผานเจ็ดก็ได้ แต่ผานเจ็ดรอยไถมันไถไปรอยหนึ่งมันกว้างแค่เมตรเดียว เมตรเดียว วันหนึ่งมันไถรอยหนึ่งมันได้แค่เมตรเดียวไอ้ยี่สิบสองจานนี่มันไปทีหนึ่งสองเมตรกว่า แล้วมันมีผานสองราว พอผานสองราวข้อดีคืออะไร มันก็จะไถไปแล้วก็ไถกลับ มันก็ไม่เสียความชื้น มันไม่ต้องเสียความชื้น นะครับแล้วดินมันก็ไม่มีไส้งานผานเจ็ดมีไส้งานไหม มี นะครับมันจะมีไส้งานเวลาเครื่องปลูกไปตกไส้งานเป็นไง คนปลูกเป็นไงแทบจะคว่ำเลยไหมรถไถแทบจะตกรถไถ ใช่ไหมครับ แต่ยี่สิบสองจานมันไม่มีไส้งานแล้วข้อดีคือมันไถไปแล้วไถกลับทันที มันเหมือนเราขับผานเจ็ดสี่รอบในเวลาเดียวกัน ก็คือไถไปแล้วก็ไถกลับ ถ้าผานเจ็ดก็สี่เที่ยวเปลืองน้ำมันไปกี่เท่าครับ ถ้าผานเจ็ด สี่เท่า ถ้าเราจะต้องไถให้ชนะไอ้ตัวนี้ต้องมีรถไถสี่คันครับ เห็นไหมอันนี้เราประหยัดอะไรหนึ่งประหยัดเวลาสองประหยัดน้ำมัน สามประหยัดคนขับรถไถ เห็นไหมทำไมเราถึงอยู่ได้ ก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดไอ้เครื่องมือที่มันไถได้น้อยๆใช้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยน เพราะมันไม่คุ้มกับค่าคนงานขับรถไถแล้วไม่คุ้มครับ นะเราจ้างคนมาวันนึงเป็นพันขับได้สิบไร่ นะอันนี้จ้างมาเป็นพันขับวันละเจ็ดสิบไร่ อันไหนถูกกว่ากัน อันนี้ก็ต้องถูกกว่า เวลาที่เราใช้ไปอันนี้มันก็ไถเสร็จเร็วกว่า เห็นไหมครับสิ่งที่จะมาทดแทนทำให้เราต้นทุนเราอยู่ได้ นะครับหลังจากที่เราใช้ยี่สิบสองจานไปแล้ว เราก็มีตัวตีแนวเขาเรียกตัวตีแนวแถวนี้เขาเรียกตีแนวเนาะบ้านผมก็เรียกว่าตัว mini combine นะ ที่นี่ปลูกอ้อย ช่วงไหนครับ ฮะพฤศจิกา ธันวา ปลูกอ้อยข้ามแล้งไหม ข้ามแล้งใช่ไหมครับข้ามแล้ง ดังนั้นถ้าเราปลูกอ้อยข้ามแล้งจังหวะเวลา มีให้โอกาสให้เราทำงานนานไหม ปลูกไปถึงมกราคมพาได้ไหม ความชื้นมันจะหมดไหม หมดดังนั้น การทำไร่อ้อยต่อไปเวลาปลูกอ้อยข้ามแล้งให้ระยะเวลาในการทำงานแค่สามสิบวัน สามสิบวันเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ผลผลิตสูงสุด ต้นทุนต่ำสุด นะเพราะอะไรเพราะสามสิบวันเนี่ยความชื้นดีไหม ดี อัตราการงอกดีไหม ดี นะดังนั้นดังนั้นความชื้นดีอัตราการงอกดีโอกาสได้สามสิบตันยากไหม ไม่ยาก หลังจากสามสิบวันแล้วก็ไปเตรียมเรื่องของการเก็บเกี่ยวเข้าหีบได้เลย ไม่ต้องมายุ่งกับการปลูกแล้วนะครับดังนั้นต้องวางแผนให้ดีคราวนี้ไอ้ตัว mini combine ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเขาเรียกว่า เอาปุ๋ยไปฝังเอาไว้ล่อรากไว้แล้วก็ทำให้ดินละเอียด อ้อยมันชอบดินละเอียดนะครับอ้อยชอบดินหยาบไหมดอกชอบดินก้อนใหญ่ไหมอ้อย ไม่ชอบอ้อยชอบดินละเอียดดังนั้นถ้ามีดินละเอียดเวลาเราเอาท่อนพันธุ์ไปวางไว้ รากอ้อยมันจะชอบไหม ชอบแล้วรากอ้อยมันจะยืดมันจะขยายเร็วไหม มันจะขยายไปเร็วเนาะนะรากรากอ้อยมันก็จะยาวไปเร็วเนาะพอยาวไปเร็วปุ๊บมันก็จะรีบไปกินน้ำกินอาหารที่เราฝังเอาไว้มันจะโตเร็วไหม มันก็โตเร็วเมื่อมันโตเร็วปุ๊บมีปุ๋ยมีน้ำมีอาหารสมบูรณ์ปุ๊บมันก็จะทำให้โอกาสได้สามสิบตันไม่ยาก อ่ะเห็นไหมเริ่มเข้าสู่หลักการที่อาจารย์บอกสามไร่ร้อยตัน นี่แหละวิธีการที่จะทำให้ได้สามไร่ร้อยตัน นะครับเราทำเพื่ออ้อยทั้งนั้นเห็นไหม ทำโครงการทุกอย่างรองรับให้อ้อยทั้งหมดนะครับทำให้อ้อยทั้งหมดนะครับก็ดังนั้นก็ต้องหลังจากที่ยี่สิบสองจันทร์แล้วก็ตีแนว